ทุกคนสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจเอ็ดหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าให้เสียเวลาไปดูกันเลย ภูเขาน้ำแข็งอย่างท่านพี่ไม่เคยใกล้ชิดกับสาวงามมาก่อน ทำไมถึงได้สนใจพี่สะใภ้ขนาดนี้ ดูท่าแล้วพี่สะใภ้คงงามไม่เบา แต่ข่าวลือมาว่าพี่สะใภ้อารมณ์ไม่ดีเลยออกจากจวนตอนคืนแต่งงานด้วยใช่หรือไม่ น่าเสียดาย พระชายาออกจากจวนเพื่อที่จะไปไหว้พระพุทธเจ้าเท่านั้น ออกจากจวน แต่ข้าได้ยินมาว่าพี่สะใภ้ได้ออกจากจวนในคืนวันแต่งงานด้วยล่ะ แต่วันนี้กลับกลับเข้ามาในจวน ท่านวางใจแล้วจริงๆหรือ ปิงซานยังมีการยากลำบากสาวงามจะไม่สนใจได้อย่างไร อยู่ข้างในมีเสี่ยวซุย พวกเจ้าอยู่ด้านนอก ข้าไม่ให้เข้า ดังนั้นแล้วห้ามเข้ามา เพคะพระชายา มูมู จริงๆแล้วของพวกนี้ฉันทำคนเดียวก็ได้นะ ครั้งที่แล้วให้เธอออกไปกับเยซุย เกือบมีเรื่องแล้วทำให้ฉันกังวลแทบแย่ วันนี้ฉันเองก็กลายเป็นพระชายาที่เป็นตัวปัญหาไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะหาข่าวลือลำบาก แต่ว่าฉันจะปล่อยให้เธอไปคนเดียวไม่ได้ มูมู ว้าว แสงแวววาวมาก ได้ ยังไม่สายใช่ไหม ไปกันเลย นี่คือศาลาฉีเหมิงเหรอ ศาลาฉีเหมิง หนิง มูมูดูเหมือนว่าเราจะมาถึงสถานที่ที่ไม่ธรรมดาแล้ว แต่งตัวดี โอ๊ยคุณชาย ทำอะไรกันอยู่คะ มาเร็วเข้า เอ๊ะ ไม่นะ พวกเรามาที่นี่เพื่อมาหาคน หวานจื้อ ใช่ที่นี่ไหม ใช่แล้วล่ะ ได้ยินมาว่าที่ลิ่งเหมิงน่ะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่านายท่านพวกเราต้องไปจริงเหรอเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย ขมวดคิ้ว หน้าดำ ตามมา เอ๊ะ ว้าว คุณชายน้อย เป็นคนบ้านไหนเหรอคะ ว้าว คุณชายน้อยมาหาคนเหรอ หาข้าใช่ไหม พูดไร้สาระ คุณชายน้อย เห็นเห็นอยู่ว่าเขามาหาข้า หาข้าต่างหากล่ะ หาเจ้าที่ไหนกัน หาข้าต่างหาก ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง หวานจื้อ คุณชายน้อย จะไปที่ไหนเหรอคะ เออ เออ คือ คือว่าฉัน นายท่าน ทำไมรึ เอ๊ะ เร็วเข้า สาวน้องสาว ดูนั่นเร็วเข้า อะไรน่ะ ของข้าของข้าสิ นี่ข้าได้ยินผิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮือ ว้า มูมูดีจังเลย เกือบออกมาไม่ทันแล้ว เงินของฉันก็หายไปเหมือนกัน ฮือ เอาล่ะ เรื่องหาคนน่ะ เดี๋ยวฉันไปเอง เด็กดีรอฉันอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวฉันกลับมา แต่ว่าคนเยอะขนาดนั้น เธอจะหาเจอเหรอ ก็นะ แต่ว่าฉันมีนี่ หลิวซานเอ๋อ คนช่างใจร้าย แล้วยังรู้วิธีหาฉันอีก ดูเหมือนเขาหน้าเหมือนคนขี้เมาที่ทำให้เราตกหน้าผาเลย ลากเขาไปหามู่มู่แล้วสอบถามเลยดีกว่า เฮ้ย มับ ที่แท้ก็เป็นนายนี่เอง นายสมควรตายเลยนะ เจียชี่ ทำไมถึงเป็นเขาล่ะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ใหญ่ ฉันไม่รู้จักคน หยุดนะ ฮ่า วิ่งไม่ไหวแล้ว หลบหลบที่นี่ก่อนดีกว่า แย่แล้ว ยังคิดจะหนีอีกไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บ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 เบาๆหน่อยนะ เจ็บงั้นเหรอ นายกล้ามากนะ ตอนนั้นทำกับฉันแบบนั้น ฉันอยากจะบดขยี้นายให้ตายในตอนนี้เลย เจ็บนะสิ นายบ้าหรือไง ตอนนั้นที่ฉันทำแบบนั้น ก็เป็นเพราะนายต่างหากที่เริ่มก่อน นายทำกับฉันก่อนนะ ฉันก็เลยต้องทำแบบนั้นน่ะ นึกออก หืม ทั้งหมดนั่น หุบปาก ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนั้น ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ฉันโกหกนายที่ซอยตรอกนั้นใช่ไหม ก็นายจำฉันเองไม่ได้นี่นะ แล้วนายยังให้ฉันไปอีก แล้วนายยังใส่ร้ายฉันในฐานะชิดชี่อีกด้วย เจ้าโง่มานี่ คือนายไงชิดชี่ อยู่ในซอยงั้นเหรอ ฮะ พูดไร้สาระอะไรของนายเนี่ย เฮ้ย เบาหน่อยสิ แรงขนาดนี้ฉันเจ็บนะ นี่ นี่มัน ฉันกลัวนายจะตีฉันน่ะ นี่ ผู้หญิงสมองทึบคนนั้นก็คือเธอเองงั้นเหรอ หึ ตอนนี้เขาปล่อยผมของฉันกำลังอึงอยู่สินะ หนีไปตอนนี้ดีไหมนี่ นี่ นี่ นี่นายคิดจะทำอะไรน่ะ บอกฉันทีสิ ว่าตาเฒ่าจากหมู่บ้านเฮยเฟิงสั่งให้เธอวางยาฉันใช่ไหม หมู่บ้านเฮยเฟิงอะไร วางยาอะไร นี่นายกำลังหาใครเหรอ นายหาคนผิดแล้วล่ะ เดี๋ยวก็เป็นผู้ชาย เดี๋ยวก็เป็นผู้หญิง นี่คิดจะโกหกฉันอีกใช่ไหมเนี่ย เรื่องนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วนี่ว่านายกำลังโกหกฉัน ฉันแน่ใจแน่นอนว่าต้องอยู่ที่นี่ ไม่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันได้เจอผู้ชายคนนี้ตั้งหลายครั้ง มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่ฉัน ไร้สาระ น่ารังเกียจเสียจริง คนบ้า เฮ้ย ยัยโง่ อย่าขยับนะ ตอนนี้รู้หรือยังว่าเจ็บน่ะ อยู่ให้ดีๆล่ะ เฮ้ย นี่เธอ อะไร เธออะไร อุ๊ย เฮ้ย น่าอายชะมัด นี่ ชายคนนี้ช่วยฉันงั้นเหรอ เออ แต่ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมีสีหน้าแบบนี้ล่ะ เสียงอะไรจากด้านในน่ะ ไปดูเร็วเข้า ใครอยู่ข้างในน่ะ จะ จะทำยังไงดี พวกเราต้องถูกพบแล้วแน่ๆว่าซ่อนคนอยู่ที่นี่ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ไม่มีทางอื่นให้ออก รีบปิดประตูแล้วหาพวกเขาให้เจอซะ เอ๊ะ <laughs> ปล่อยมือฉันแล้ว ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย พี่ใหญ่เป็นยังไงบ้าง พี่ใหญ่ มัวบ้าอะไรอยู่ รีบไปจับเธอเร็วเข้า อยากไปจับเธอ ผ่านฉันก่อนสิ นายเป็นใครน่ะ มีคนที่รับมือยากด้วยแฮะ นายน่ะไป อืมอืมอืมสามคนนี้คิดจะเล่นตุกติกอะไร หยุดนะ ทำไมไม่ขยับล่ะ ไม่ใช่ตายแล้วหรอกนะ เอ๊ะ ลุกขึ้นมาสิ อย่าเพิ่งแกล้งตายนะ หาที่ตาย กล้าได้ยังไง แอบโจมตีฉันงั้นเหรอ ไว้ชีวิตด้วย ไว้ชีวิตด้วย ข้าไม่กล้าทำอีกแล้ว โอ้ ให้พวกเขาหนีไป อ้าว พี่ใหญ่ไว้ชีวิตด้วย ไปตายซะ ว้าย ตาของฉัน เฮ้อ นายสมควรได้รับมัน ชอบเล่นสกปรกนัก ลองริมรสพริกไทยหน่อยดีไหม ฮัดชิว ทำไมเธอถึงกลับมาล่ะ ไปเร็วเข้า มัวยืนอึ้งทำอะไรอยู่ล่ะ รอให้อีสองคนนั้นพาพวกมาจัดการรึไง นี่นายเลือดออกนี่ นะตอนนี้นายเดินได้ไหม วิ่งได้หรือเปล่า เร็วเข้า ไปตามมันเร็วเข้า มีคนมา ไป ตามจับไม่ได้แล้วใช่ไหม ดีจังเลย